สำหรับทฤษฎีสุดท้ายที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้โครงงานคณิตศาสตร์ คือทฤษฎีการเรียนรู้จากประสบการณ์ของจอห์น ดิวอี้ แนวคิดทฤษฎีการเรียนรู้จากประสบการณ์ของจอห์น ดิวอี้ จอห์น ดิวอี้มีความเชื่อว่าความอยู่รอดของสรรพสัตว์ ซึ่งหมายถึงมนุษย์ด้วยนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับการปรับตัวของสิ่งต่างๆ และจอห์น ดิวอี้ได้แบ่งประสบการณ์เป็น2ประเภทคือ 1. ประสบการณ์ปฐมภูมิ 2. ประสบการณ์ทุติยภูมิ ประสบการณ์ปฐมภูมิเป็นประสบการณ์ที่ยังไม่เป็นความรู้ หรือยังไม่ได้มีการคิดไตร่ตรอง เป็นเพียงกระบวนการของการกระทำและการประสบความเปลี่ยนแปลงระหว่างอินทรีย์และสภาพแวดล้อม เช่น เด็กเล่นซนไปเหยียบถ่านไฟร้อนๆ ผลปรากฏว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพคือ เท้าถูกไฟลวก 2. ประสบการณ์ทุติยภูมิ เป็นประสบการณ์ประเภทที่เป็นความรู้ คือได้ผ่านกระบวนการคิดไตร่ตรองมาแล้ว เช่น เมื่อเด็กเกิดการเรียนรู้จากผลของการเหยียบถ่านไฟร้อน ทำให้เกิดความเจ็บปวด และไม่อยากเล่นบริเวณที่มีถ่านไฟร้อนอีก หรือระแวงที่จะเล่นไฟ ประสบการณ์ทุติยภูมิเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ประสบการณ์การรู้